ชื่อเสียงดังไกล คุณภาพ very good very good very good อร่อยดีเด่น
กะทิอร่อยดี อร่อย
สวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมอาจารย์หลี่หมิงที่เคารพ
แหมสวัสดีสามช่องทางเลยครับนะฮะช่อง
ครับ
YouTube leeming Show เอ่อมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า นะครับทาง Facebook นะฮะแล้วก็
ครับ
เอ่อทางกล้องคุณสมชายนะฮะคุณสมชายครับวันอังคารแล้วนะ
ครับผม
จะทำอะไรก็รีบทำครับวันอังคารสิบสามฝันหวานนะครับ
ฮะ อืมโอ้วันนี้วันอังคารสิบสามพรุ่งนี้พุธสิบสี่นี่มัน วาเลนติโนไทยเลยนะหลี่หมิงนะ
โอ้โหกุหลาบสีแดง
วัน
แห่งความซึ้งใจ
ความรัก
จากดวงฤทัยมอบไปแทนความรักมั่น นะเป็นไงฮะ
โอ้โห
แม่
สุดยอดเลย
มอบ ให้กับแฟนเพลงเลยครับชีวิตนี้มันต้องมีความรักความสุขนะฮะ สิ่งเหล่านี้มันอยู่ใกล้ตัวเรานะครับ แต่ที่ใกล้ยิ่งกว่านะครับก็คือความโศกเศร้าที่มันจะคู่ขนานกันมานะครับที่หลีกเลี่ยงกันไม่ได้นะคุณสมชายนะ
ครับ
นะครับ สิ่งที่จะพูดถึงนอกจากนักวิ่ง
ครับ
ระดับโลกเสียชีวิตแล้วเดี๋ยวเราจะคุยกันนะครับคุณสมชายแต่ว่า เมื่อกี้เนี่ยเรื่องราวดีๆมีให้ดูเยอะแยะไม่ดูครับไปดูนักฟุตบอลถูกฟ้าผ่าเสียชีวิต
ครับ
ที่อินโดนีเซียครับคุณสมชายนะฮะ
โอ้เออนะก็เป็นไปได้อยู่นะ
ก็
โอ้
เป็น
ตอนมันกลางแจ้งเนี่ยนะฮะ
เหตุการณ์ของการอุ่นเครื่องระหว่าง เอฟ ซี บันดุง <coughs> กับ เอฟ บี ไอ ซูบังนะฮะ
อืม ฮะฮะ
นะ แม่ไม่มี ซี ไอ เอ ด้วยนะครับเตะกันที่สนามสิริวังกี
ครับ
ลังกีเนี่ยเมืองบันดุงนะอยู่ชวาตะวันตกนะครับคุณสมชายนะฮะ โอ้เขาบอกว่าก็ไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยเล่นกันไปปกตินะครับนะฮะ
ครับ
แล้วจู่ๆฟ้าก็ผ่าลงมาแล้วไปที่ร่างของคุณเซปเตียนราฮาจานะครับ ล้มทั้งยืนเลยครับโอ้โหไอ้คนข้างๆก็ โดน เอ่อทรุดลงไปเหมือนกันนะฮะ ก็
โอ้
เพื่อนวิ่งเข้าไปดูอาการแล้วก็ยังไม่เสียชีวิตนะครับรายงานข่าวก็ส่ง
ครับ
โรงพยาบาลใกล้เคียงแต่สุดท้ายก็ไม่ไหวแล้วครับลงไปอย่างนั้นโอ้โหคุณสมชายเอ้ย นะฮะ
เออ ครับก็รุนแรงครับนะฮะ
คลิป ครับ คลิปดังกล่าวเนี่ยโอ้โหมีผู้เข้าชมเกือบสิบห้าล้านครั้งแล้วนะครับนะฮะก็ขอรวมไว้อาลัยด้วยแล้วก็ยืนสงบนิ่ง ในเกมฟุตบอลทุกระดับของแดนอีเหนาในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะคุณสมชายนะ
ก็อันตรายครับนะไอ้เรื่องนี้เนี่ยมันเป็น หนึ่งเนี่ยมันถ้ามันมีเหมือนพวกนักกอล์ฟเนี่ยกอล์ฟนี่เขาจะถือว่าเป็นเรื่องหลักเลยนะถ้า มี ประจุไฟฟ้าอะไรต่างๆเขามีเครื่องวัดเลยนะหยุดประกาศหยุดเลยนะ
คือคือสนามกอล์ฟ ส่วนใหญ่เขาก็จะมีสายล่อฟ้านะครับแล้วก็บางสนามที่ มาตรฐานหน่อยเนี่ยนะครับเขาก็จะมีเครื่องดักจับประจุไฟฟ้า
ครับ
ในกรณีที่มันมีเยอะเคลื่อนตัวมาเนี่ยเขาก็จะวู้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 แล้วก็ หยุดเลยนะครับคุณสมชายนะฮะทุกคนเนี่ยต้อง เลิกเล่นไอ้ที่เดินอยู่เนี่ยก็ให้วิ่งนะฮะอย่าไปวิ่งเข้าไปอยู่ในต้นไม้นะครับคุณสมชายยิ่งใต้ต้นไม้ยิ่งอันตรายนะฮะขอเรียนขอเรียนให้ทราบเลยนะครับคุณสมชายนะ
อ๋อแล้วเขาบอกว่ากลางแจ้งก็อันตรายหลบใต้ต้นไม้อันตรายต้องให้ไปยืนตรงไหนไม่ทราบพระอาจารย์
ก็ วิ่งซิกแซกครับคุณสมชายครับเหมือนวิ่งหลบกระสุนนะฮะแล้วก็ถ้ามี
นะฮะ
เสียงเสียงมันจะมาก่อน ก่อนแสงเอ๊ะแสงมันมาก่อนเสียงหรือเสียงมาแสงมาก่อนใช่ไหมคุณสมชาย
ก็คือเอาเงี้ยมันผ่าแล้วเราถึงได้ยินเสียงเอางี้แล้วกัน
ก็ก็แสงมาก่อนเสียงแต่แต่ไอ้ประจุไฟฟ้าเนี่ยเขาบอกว่ามันจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกมีอาการ ขนลุกเหมือนผีหลอกครับคุณสมชายหัวนี่ผมชี้ตั้งเลยครับนั่นแสดงว่ามีประจุไฟฟ้าครับเขาบอกว่าให้นั่งยองๆแล้วก็เขย่งก้าวด้วยนะฮะคุณสมชาย นะฮะ
อ๋อ
โอ้แต่ว่าอย่างว่าแหละไอ้เรื่องพวกนี้เนี่ยบางทีถ้าใครโดนก็ถือว่าโอ้โห
ครับผม
ยิ่งกว่าแจ็คพอตของอเมริกันนะฮะคุณสมชายนะ โชคร้ายมาก
ก็ คือระวังได้ก็ระวังอ่ะเพราะว่ามันมันมันสามารถระวังได้ไง
อ่าถูกต้อง ถูกต้อง ถูกต้อง
นะฮะมันสามารถที่จะไม่ต้องเล่นก็ได้ฝนตกอะไรเงี้ยทุกกีฬาครับที่เป็นกลางแจ้ง
นะฮะ ครับ ครับไอ้ไอ้นี่ฝนไม่ตกเลยนะ แต่อาจจะมีครึ้มฟ้าครึ้มฝนหรือเปล่านะคุณสมชายนะ
รู้หรอ เออเออเออ
นะครับ
เออ
มันก็
นะ
บอกไม่ถูกอะนะ เหตุการณ์อย่างนี้เนี่ย โอ้โห มัน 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 มันไม่น่าจะเกิดอะแต่ว่ามันก็ มันก็เกิดขึ้นแล้ว แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ย ก็ ก็เอา ระมัดระวังแล้วกัน แต่บ้านเราเนี่ย ยังไม่เข้าหน้าฝนนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ใครจะสาบานอะไรให้ฟ้าผ่าลูกช้าง ลูกแมวอะไรก็ว่ากันไปนะ อย่ามาสาบานตอน หน้าฝนก็แล้วกันนะคุณสมชายนะฮะ
ครับผม
นะฮะ
นะฮะ อืม
ขณะเดียวกันเรื่องของเอ่อ นักวิ่งมาราธอนที่มีพรสวรรค์ แล้วก็ถูกคาดหมายจะเป็นซุปเปอร์สตาร์นะครับ
ครับ
ตอนนี้ก็เริ่มมีการเอ่อตามข่าวสารกันนะฮะ ทั้งนี้เนี่ย ก็มีภาพรถยนต์แล้วครับที่เป็นพาหนะทำให้เขาเสียชีวิตเนี่ย มันด้านหน้านี่มันเหมือนไม่ค่อยมีอะไรนะ เพียงแต่มันคงน่าจะตีลังกาแล้วหลังคายุบ นะครับคุณสมชาย
อ๋อมันก็คงชนแล้วมันพลิกหลายตลบมั้งนะฮะ
อ่าใช่ใช่ แล้วมันอาจจะแม่ถ้าใส่เข็มขัดนิรภัยนี่ไม่น่าจะเสียชีวิตนะ leeming คิดว่านะคุณสมชายนะ
ไม่รู้ก็ใส่ไม่ใส่ว่ารายละเอียดของข่าวเขาก็ไม่ได้แจ้งรายละเอียดนักนะฮะเพียงแต่บอกคร่าวๆว่าขับรถเนี่ยประสบอุบัติเหตุแค่นั้นเองนะฮะเสียชีวิตทั้งโค้ชทั้งตัวเองไปนะครับ
คือตอนนี้
แล้วชื่อชื่อเสียงเรียงนามเนี่ยใส่ชื่อเขาหน่อยเผื่อคนเพิ่งมาฟังเลย
คุณคุณเควินคุปตุมนะครับเป็นเจ้าของสถิติโลกนะฮะแล้วก็เขาขับรถกันไปสี่คนนะฮะคุณสมชายนะฮะเห็นบอกว่ารายงานข่าวเขามีโค้ชคู่ใจด้วยครับคุณเกอร์เวชฮาคิชิมาน่านะครับคุณสมชายนะฮะ
ก็เป็นถือว่าเป็นนักวิ่งมหัศจรรย์อีกคนของโลกที่ลงมาราธอนเพียงไม่กี่ครั้งแต่ว่าทำลายสถิติของคิปโชเก้ไปได้แบบสบายๆเลย
อือหือแล้วเขา
นะฮะ
มีเป้าหมายจะวิ่งให้ต่ำกว่าสองชั่วโมงของการวิ่งมาราธอนซึ่งไม่มีมนุษย์คนไหนทำได้นะครับนอกจากว่าวิ่งไปนั่งมอเตอร์ไซค์ไปนะฮะคุณสมชายนะฮะ
แกก็เตรียมที่จะมาเขย่าบัลลังก์แชมป์ในโอลิมปิกที่ปารีสครับแต่ว่าโอ้โหเรื่องไม่คาดฝันอยู่ๆมาเสียชีวิตเฉยเลยครับงงๆกันครับนะฮะ
อืมเนี่ยครับตอนนี้เขาบอกว่ามีการสัมภาษณ์คุณพ่อนะครับของเควินคิปตุนนะครับคุณพ่อของเขาเนี่ยบอกว่าคุณพ่อชื่อแซมซอนเซรุยศนะครับแกบอกว่าให้สืบสวนให้อุบัติเหตุครั้งนี้อย่างละเอียดเลยครับเพราะว่าก่อนหน้าเกิดเรื่องสี่วันมีกลุ่มผู้ชายเนี่ยมาหาคิปตุนนะครับที่บ้านนะฮะแกก็ถามว่าเอ่อมาทำไมชื่ออะไรมาอะไรจากไหนอะไรเงี้ยนะฮะ
นะ นะ เออ ครับ
แกก็ไม่ได้บอกอะไรนะไม่แนะนำตัวแล้วก็กลับไปเลยนะฮะคุณสมชายแกก็เอ๊ะมาย้อนเรื่องราวแล้วมันก็เป็นเหมือนกับอ่าจิ๊กซอว์ว่าเอ๊ะไอ้สี่คนนี้มันมันยังไงวะเนี่ยต้องไปสืบดูดิอยู่ๆมันมาแล้วมาแปลกๆอ่ะคุณสมชาย
แต่ว่าคือพูดง่ายว่าชีวิตประจำวันของเจ้านักวิ่งคนนี้เนี่ยมันก็ไม่น่าจะมีเกี่ยวข้องกับเรื่องมาเฟียเรื่องนักเลงนะเป็นนักกีฬาวิ่งอย่างนี้
ก็ไม่รู้แหละมีไม่มีก็เดี๋ยวก็ต้องก็ต้องก็ต้องมันเป็นเบาะแสนะครับคุณสมชายนะแล้วก็
ครับ
คุณพ่อของคิปตุนเนี่ยบอกไว้เลยว่าพอรู้ว่าลูกเสียชีวิตก็รีบไปที่เกิดเหตุครับแต่ว่าไปแล้วตำรวจก็เอาร่างลูกชายไปละแล้วก็เอ่อก่อนที่ลูก ลูกชายจะเสียชีวิตไปนะครับ จริงๆแล้ว แม่ร่างกายเขาฟิตมากนะครับ ถ้าการเสียชีวิตเนี่ย นะฮะ โอ้โห มันก็คงจะต้องหนักเลยล่ะนะคุณสมชายนะ ไม่อยากจะบอกอะไรไปนะ คาดเดานะคุณสมชายนะ
ก็เออนะฮะเพราะว่าอยู่ในรถเนี่ยเหมือนหลี่หมิงบอกอาจจะไม่คาดเข็มขัดหรืออะไรต่างๆเพราะว่าเวลามันคว่ำแล้วมันเหวี่ยงไปเหวี่ยงมามันก็เจ็บได้
อืม นะฮะ แล้วก็คลิปตุนเนี่ยเป็นลูกคนเดียวของเขาด้วยนะครับ นะฮะ โอ้โห ที่น่าเศร้าก็คือคุณ คุณแม่เนี่ย ก็บอกป่วยมาระยะหนึ่งละนะฮะ งานนี้เป็น เวลาคนที่อยู่นี่มันทรมานนะ คนที่รักจากไปด้วยปัจจุบันทันด่วนอย่างนี้ในวัยขนาดนี้ใน การมีอนาคตที่สดใสนะครับ คุณสมชายนะ
อืม
อ้าย ก็ตอนนี้ก็ร่วมไว้อาลัยกันนะครับ คนในวงการ กีฬาและวงการวิ่ง
อ่ะแกก็เพิ่ง เพิ่งโผล่มามีชื่อนะ แล้วก็ไปเลยครับแหมมาเชียวแป๊บเดียวแล้วก็ไปเลยนะฮะ
โอ้ย แม่นำเสนอข่าวสองข่าวแรกนี่ก็มีแต่เรื่องแบบเศร้าๆนะฮะ คุณสมชายเซ็งๆนะครับ คุณสมชายนะเอาไปเรื่องอื่นดีกว่านะครับ
ครับผม
คุยกัน เรื่องอื่นที่มันฟังแล้วสบายอกสบายใจหน่อยนะครับ คุณสมชาย อ่า
ก็ มีหลายเรื่องมันนะไอ้เรื่องที่ฟังแล้ว เป็นวังวนนี่ก็มีนะ
อะไรครับ
เรื่องของสนุกเกอร์ลีบิงบิลเลียดสนุกเกอร์เนี่ย
อ่า
ล่าสุดนี่มันยังไม่หลุดจากเรื่องของพรบการพนันนะลิ
อืม ครับ
ซึ่งซึ่งเราเมื่อก่อนเราบอกว่ามันมันโดนปลดล็อกมามันมันปลดไปแค่ส่วนหนึ่ง แต่อีกส่วนหนึ่งมันก็ยังมีติดติดอยู่
อ่า เขาก็ร่าง
ประเภท
ทำเรื่องถึงกรรมาธิการการกีฬาแล้วนะ คุณสมชายเนาะ นะฮะ
ก็ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีครับ ก็ตอนนี้เนี่ย คือกีฬาคือเรื่องกฎหมายเก่าบางทีมันโบราณโบราณไป เพราะว่าถ้าพูดกันตามเล่นการพนันจริงเนี่ย ผมว่าฟุตบอลเนี่ยมีการเล่นการพนันมากกว่าสนุกเกอร์นะ เพราะว่าแต่ว่าสนุกเกอร์เนี่ยมันเล่นเหมือนกับ
ครับ
มันเล่นที่คนเลยมันไม่ได้ออนไลน์มันได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันเป็นสมัยก่อนเนี่ยมันก็ถือว่านิยมเล่นการพนันกัน
อื ม ครับ ฮะ ฮะ อ่ะ
ก็ก็ควรจะ ยกเลิกได้แล้ว นะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเขาพิจารณากันอยู่ตอนนี้นะฮะทางกรรมาธิการ
ครับครับ
ถึงมือเรียบร้อยแล้วคิดว่าน่าจะเรียบร้อยนะ
อ่ามัน
แต่ว่าคำว่าคิดน่าเรียบร้อยเนี่ยเราคิดมาเป็นสิบปีนะเอ้ยเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยโอ้ความจริงเนี่ยเป็น มันยังไม่เรียบร้อยนะลีบิงนะมันยังค้างเติ่งอยู่นะ
ครับ อืม อ้าว
อ้าว ติดตามดูครับสนุกเกอร์นะเพราะว่าถ้ามันไม่เป็นพนันเนี่ย ผู้ปกครองพวกอะไรต่างๆเขาก็อนุญาตให้ลูกมาเล่นได้ถ้ามันเป็นการพนันนี่เขาก็ไม่ส่งเสริมอะไรอีก
ครับ
นะฮะ
อา
ครับผม
อ้าว ตาย
ดูครับ
อา แล้ว
ส่วน
ครับ เชิญเลยครับ
ควันหลงเรื่องอเมริกันฟุตบอลนะครับ
ครับ
มาหลังจากนะครับท่านหัวหน้าเผ่าเนี่ยคว้าแชมป์ไปเรียบร้อยแล้วครับนะฮะ
อืม
แคนซัสซิตี้ชีฟนะครับ
ครับ
เอาชนะ โฟร์ตี้ไนเนอร์ไปนะครับช่วงต่อเวลาพิเศษนะฮะอาโกมาเคาะประตูสามทีครับ
อืม
นะฮะ
ครับ
นี่ล่าสุดเขาก็บอกว่าพวกพวกโค้ชอะไรต่างๆอย่างแอนดี้ลีนะฮะเป็นโค้ชคนเก่งของทีมแล้วก็ทาวิตนะครับทาวิตแคนซีซึ่งเป็นปีกในตัวใหญ่เป็นแฟนของนักร้องดังที่ไปดูด้วยลีมิง
ครับ
นะฮะ
ครับ
ก็ล่าสุดนี้แกยืนยันแล้วว่าจะกลับมาช่วยทีมอีกครั้งหนึ่งยังไม่ไปไหน
หือ
ทั้งคู่เนี่ยสูสีกันเลยอายุนะครับ
อาครับผม
นะฮะ เพราะอเมริกันฟุตบอลเนี่ยเมื่อวานปีบอกว่ามันหยุดไป หกเจ็ด เดือนนะถึงจะกลับมาเล่นใหม่
อา ใช่ครับ
นะฮะโอ้หยุดกันลืมโลกไปเลย
อืมครับ
นะฮะ อ่ะก็ติดตามดูใครเป็นแฟนอเมริกันฟุตบอลกีฬาอเมริกาเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาเลย
ครับผม
นะฮะแหมแล้วก็ปีนี้ก็โชคดีไปครับได้เทเลอร์สวิฟต์เนี่ยมาช่วยพยุงเรตติ้งหน่อยเพราะหลังๆมาคนก็เริ่มเบื่อแล้วดิอเมริกันฟุตบอล
อืม ครับผม
ก็พอมีเรื่องรักเรื่องอะไรเข้ามาเนี่ยมันก็ทำให้นะครับการแข่งขันหรือเกมใหญ่ๆมันดูรู้สึกว่าน่าดูขึ้น
ครับ
นะฮะก็เอาเทเลอร์สวิฟต์เนี่ยมาเป็นตัวชูโรงด้วยนะฮะ
อื้อฮือ
เมื่อกี้หลี่หมิงคุยเรื่องอะไรติดติดกันขัดอยู่จะคุยอะไรเพิ่มเติมป่ะฮะ
อ้าว ไม่มีครับ ก็คุณสมชายเชิญเลยครับ นะครับ
อ๋อเมื่อกี้เห็นหลี่หมิงคุยคุยอยู่ก็นึกว่ามันติดเอ๊ะมีอะไรจะต้องคุยหรือเปล่า
อ๋อ อยากจะคุยเรื่องมวยนะครับ มวยโลกตอนนี้เนี่ยของเรา
ครับ นะ
แม่ยุคที่หลี่หมิงก่อนจะเข้ามาทำข่าวเนี่ยเป็นยุคทองของแชมป์โลก เรามีกันไม่ขาดเลยนะครับคุณสมชาย
ครับผม
นะฮะ ยุคนั้นก็มีทั้งสามารถพยัคฆ์อรุณเขาทรายแกแล็กซี่ เปื่อยนะฮะคุณสมชาย
เอาสดจิตรดา
อื้อฮือ ไม่ใช่ลูกหนองยางทอยนะครับคุณสมชาย
มันก็มีฮะลูกหนองยังทอยมันไปไกลมากนะ
ครับ ครับ
ไปถึงมวยสมัครเล่นเลยโอ้ยมาก่อนเยอะชนะสงครามปอเปาอิน
อ้าว อืมครับ
แสนล้านหมื่นโอ้โหนักมวยหยก
โอ้ ครับ
หยกไทยเพียบไปหมด
เออโอ้โฮ แต่ว่าไป ๆ มา ๆ ชั่วโมงนี้ครับ ของเราครับ
ฮะ
ร้างนะฮะ แชมป์โลกไปแล้วนะครับคุณสมชาย นะฮะ
มันก็น่าจะล้างเพราะว่ามันถือว่าเป็นอาชีพที่ ไม่ได้ทำรายได้มากแล้วคือเมื่อก่อนโปรโมเตอร์ไทยเนี่ย เขาได้เงินส่วนใหญ่เนี่ย ก็ได้จากผู้จัดการแข่งขันหรือประธานจัด
อืมอืม
ทานออกห้าล้าน
อืม
ที่เหลือเป็น เอ็ม ร้อยห้าสิบ
อืม
กระทิงแดงเป็นอะไรต่อมีอะไรเนี่ยสปอนเซอร์เต็มหมด
อืม อืม
ออกทีวงทีวีมันก็เป็นน้ำเป็นเนื้อหน่อยแต่ว่าสมัยนี้เนี่ย ประธานจัดไอ้เงินห้าล้านไม่มีแล้ว
อืม
สปอนเซอร์ก็ไม่ค่อยมี
ครับ
แล้วเราเนี่ยมันก็ชินอยู่กับการต้องป้องกันแชมป์ในประเทศ
อ๋อ
คือถ้าจะทำเป็นมวยอาชีพ แล้วได้เงินเยอะๆก็ต้องทำแบบเสี่ยหุยก็คือต้องไปป้องกันต่างประเทศจะได้ตังค์
เอา ครับครับ
อันนั้นถึงเป็นอาชีพได้เนี่ยแต่ถ้าเกิดรู้ รอมาป้องกันในประเทศเนี่ยเรียบร้อยขาดทุนแน่นอน
อืม ครับ ครับ
นะฮะเออ แล้วแล้วหลี่หมิงดูแล้วเป็นยังไงบ้างครับที่นำเสนอเรื่องนี้ครับ
อ่ะก็มีท่านประธานสภามวยโลกลูกชายของโฮเซ่ สุไรมานนะครับ ก็คือคุณมัวริซิโอ สุไรมานเนี่ย แกก็
ครับ
มาเมืองไทยนะครับนะเมื่อช่วงต้นเดือนกุมภาที่ผ่านมาก็ มีพบปะ แน่นอนครับ ก็จะเป็นนักมวยใน control ของ ดับเบิลยู บี ซี หรือสภามวยโลกนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับ ก็มีเสี่ยหุยคุณสุรชาติพิสิทธิ์วุฒินันท์นะครับ ที่จัด
ครับ
นะครับ ก็เขาก็แสดงความห่วงใยว่า เอ๊ะทำไมตอนนี้เนี่ย ไม่มีแชมป์โลกของ ดับเบิลยู บี ซี เลยนะฮะคุณสมชายนะครับ
เอาแน่นอนครับเพราะว่า ดับเบิลยู บี ซี ก็ถือว่ารายได้หลักเมื่อก่อนนี้จากประเทศเหล่านี้เยอะมากครับ รวมไปถึง ถ้ามีมวยโลกมีแชมป์เยอะมันก็ทำให้สถาบันเขาเกรียงไกรขึ้นแต่ว่านาทีนี้เนี่ย ดับเบิลยู บี ซี บางทียังไปสนับสนุนมวยไทยเลยหลี่หมิง นะฮะ
นะ ครับ
แต่ก็ไปทุกวงการครับเพราะตอนนี้เนี่ยแชมป์โลกมันน้อยแล้วถ้าเกิดเป็นแชมป์โลกต่างประเทศเนี่ย เขาไม่สนใจสถาบันหลี่หมิงเขาสนใจเฉพาะตัว เนี่ยเขาไม่ได้สนเลย นะฮะเขาเป็นแชมป์โลกสถาบันไหนก็ได้นะฮะหลี่หมิง
อ่ะตอนนี้เขาก็จะให้ศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นนะครับ ตอนนี้เป็นรองแชมป์อันดับสามในรุ่นซุปเปอร์ฟลายเวท หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์เนี่ย ตัดเชือกกับเคนตะนาคากาวะนะครับ
ครับ
รองแชมป์โลกอันดับสอง ของญี่ปุ่นนะครับ เพื่อไปเป็นผู้ท้าชิง ไฟบังคับนะฮะคุณสมชายนะฮะ แล้วก็จะผลักดันคนอื่นๆ
เอาละครับตอนนี้เนี่ย
มีชายน้อยวรวุฒิธนันชัยจรูน พักนะครับ
ครับ
นะก็ก็จะสนับสนุนกันอย่างเต็มที่ขณะที่ พี่แหลมนะครับ พี่แหลมเนี่ยก็จะมีโปรแกรมอุ่นเครื่องกับนักมวยจีนครับ คุณยูนาน ในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นะครับนะฮะ ในเวที แม็กซ์ มวยไทยพัทยานะครับ คุณสมชายนะฮะ
เราก็ไม่ได้เห็นแหลมเนี่ยเอ่อ ชกมวยสากลอาชีพมาพอสมควรทีเดียวนะครับ หลังๆก็พักไปบ้างอะไรไปบ้างแต่งงานบ้างโดนออกบ้าง
ก็ไม่ได้พักครับ แกก็ชกกับแฟนสาวแกอยู่ตอนนี้ครับ เพิ่งแต่งงานกันนะครับคุณสมชาย
ก็ ไม่รู้แกแฟนแกเยอะสามคนนะที่เห็นเห็นนะที่เห็นเห็นนะ แต่งอะไรกันบ้างอะไรต่อมีอะไรมีลูกคนแรกคนที่สองแล้วก็คนที่สาม
ก็แกเป็นคนที่ซื่ออะในเรื่องความรักเหมือนหลี่หมิงอะครับคุณสมชาย นะครับ
ครับ
เชื่อผู้หญิงง่ายนะครับ นะ ใจอ่อน และขี้สงสาร
ใจอ่อน
นะครับ นะ
อย่างนี้ก็ต้องร้องเพลงแต่ก่อนแต่ไรไม่เคยใจอ่อน
อื้อฮือ อย่างกับนึกว่าแต่ก่อนแต่ไรไม่เคยอุ่นใจนะครับ แหม ไปลง
<laughs>
คนละเพลงเลยนะครับคุณสมชาย
คล้ายๆกันก็คล้ายๆกัน
อ๋อ เหรอโอ้ ทำนองไม่ได้เลยนะครับคุณสมชายนะ
อันนั้นอันนั้นมัน อันนั้นมันเป็นเอ่อของ สตริงไอ้ที่ผมร้องเป็นลูกทุ่ง
อ๋อ ครับๆ
นะฮะ
ๆ ไหน ๆ เอาให้ ให้ ให้ ให้มันยาวกว่านี้ไม่ได้เหรอครับ?
จำได้แค่นี้เองครับประโยคนี้ก็ผิดนะฮะนะฮะ
เออ โอ้ ครับ ๆ ๆ แหม
นะโอ้สมัยก่อนก็นิยมร้องกัน
ยอด อืม
ส่วนโปรแกรมวันนี้เออเมื่อคืนก่อนเนี่ยโอ้โหเมื่อคืน
ทำไมครับ?
ใครที่มาเชลซีไว้ครับนะฮะ
อ้าว ก็มีแต่คุณสมชายนี่แหละครับไปประมา
โอ้โห
ปรามาสเขา เขาชนะเลย
เชลซีนี่ ชนะเฉยเลยครับมันก็น่าจะชนะแหละไม่ควรชนะเฉยเลยแล้วก็นะฮะ
อืม อ้าวทำไมอย่างงั้นล่ะครับ?
แต่ มันจะไม่มันจะแพ้อีกมันก็
อ้าว
ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วลีมิง
ก็ก็แพ้ได้นะ เล่นในบ้านคริสตัลพาเลซเนี่ยคุณสมชาย เออ
โอ้แต่ว่าเชลซีนี่มันก็เหนือกว่าเขาเยอะ
อ้าว เหรอครับ
พาเลซมันอยู่อันดับสิบห้านู่นนะลีมิง
เออ ๆ แล้ว แล้วเชลซีอะ
เชลซีอยู่อันดับสิบอ่ะนะ
โอ้โฮก็ไม่ได้ห่างกันเท่าไรนะครับคุณสมชาย แหม พอชนะมานี่
แต่ว่า
โอ้โฮ อะไรมันก็ได้ เป็นไปได้หมดนะ แหม
ก็ดีหมดอะลีมิงเหมือนบอลไทยบอลไทยชนะมาเนี่ยโอ้ยอีจี้
เออ เหรอ ๆโอ้ อืม อืม
วางแผนดีมากเลยไม่รีบไม่รีบไม่หรอกไม่รีบ
อืมๆ อืม
ไม่รีบไม่ลดเกินไป
อืม เออ
ไปต้องอุ่นเครื่องที่ไหนไกลๆ
เออ
เก็บตัวเมืองไทยแล้วบินไปเตะนู่นเลยผลการแข่งขันออกมาดีมากเลยเห็นไหมก็ดี
ครับ เออ
เปลี่ยนโน้นลงเปลี่ยนยกทีมก็ดีโอ้ย
เออ
เข้าใจเปลี่ยน
เออ
นะฮะ
เออ
แหมพอนัดไหนแพ้นี่ ตัวนี้มันน่าจะเปลี่ยนตัวนี้มันต้องยืนสิทำไมไปเปลี่ยนเอาตัวนี้มาแทนตัวโน้นโอ้โห
อื
นะ มันก็อย่างว่าแหละลี
ม ครับ
คือบอลมันเตะไปแล้วอะนะฮะ
อา อืม
ไฮโลมันเขย่าไปแล้วครับพอเปิดถ้วยมานึกแล้วเหมือนหวยออก
อือ อือ ครับ
นึกแล้ว
อืม
นะ
เออ
ก็ดูกันว่าเป็นยังไงบ้างส่วนวันนี้เนี่ยฟุตบอล
ครับ
ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกลับมาอีกแล้วนะลีมิงนะ
โอ้โฮ แม่
ฮะก็จะเป็นตีสามโคเปนเฮเกนเจอกับ
ครับ
แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ
อื้อฮือ
ลีกของอังกฤษนะ
ครับ
แต่เตะดึกมากเลย
อา
แล้วก็เอ่อแอร์เบไลซิปเจอกับลินแมดริดลีมิง
อื้อฮือ
โอ้ลินแมดริดเนี่ย
อืม
แกแทบช็อกเลยนะลีมิงนะ
หือ
กำลังเดินทางไปเตะเนี่ยแหละครับ
กราบ
ปรากฏว่ารถเนี่ยแหละครับโดนชนก้นครับลีมิง
เออ อ้าว ทำไมอย่างงั้นล่ะครับ
นะฮะภาษาลาวเขาเรียกรถตำกัน
ตำดาก
อ่าตำดากตำก้นเนี่ยนะครับ
เหรอ
โอ้โห
อื ม
โดนแบบรถเก๋งชนตูดครับไม่กระเทือนเลยครับแหมข่าวออกเนี่ย
อื้อฮือ อ้าว เหรอ
แกเลยนักกีฬาปลอดภัยไม่มีใครบาดเจ็บมันก็ไม่น่าจะบาดเจ็บจริงๆโอ้โหรถบัสคันเบลอเลย
โอ้ ครับ อืม
นะฮะ
ครับ
แม่แต่ไม่รู้ว่านักกีฬาก็คงจะไม่มีอะไรหรอกเลยมันหลิด
เหรอ
รถชนตูดเป็นปกติโอ้โหแต่รถเขาเนี่ยถ่ายในรถเนี่ย
ครับ
ที่นั่งเหมือนที่นั่ง วี ไอ พี เครื่องบินเลยดิ
อ๋อ เหรอ
โอ้มีทีวีมีอะไรตู้เย็นพัดลม
อื้อฮือ
อะไรต่อมีอะไรรถเขาดีมากเลย
ครับ
นะฮะ
อา
ต่อไปนี้เนี่ยนักเตะเรอัลมาดริดก็คงจะไม่ไม่อะไรเรียกอะไรนะไม่ขึ้นรถละขอขึ้นเครื่องบินดีกว่า
อืม อ้าวเหรอครับ?
นะฮะ โอ้โหก็มีนักเตะหลายคนเหมือนกันแต่รถก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเลยมี
อ้าว
เฉย
เออ
โดนชนตูดแค่นี้ไกลหัวใจไปเยอะ
ครับ เออ
นะฮะ
ครับ
เมื่อกี้โอเมื่อกี้นี้พูดถึงเรื่องค้างอยู่เรื่องของเอ่อฟุตบอลนะลีมิงนะ
ครับผม
ก็จริงๆก็มีลีกเล็กๆลีกน้อยๆอยู่ด้วยนะครับ
เหรอ
นะแล้วก็จะมีไทยลีกเตะด้วยวันนี้
อืม
ไทยลีกก็เป็นหกโมงเย็นเป็นคู่นครปฐม
ครับ
นะครับเจอกับประจวบนะลีมิงนะ
อา
เตะกันหกโมงเย็นนะครับตอนนี้ก็จะเป็น เอ ไอ เอส Play ถ่ายทอดอยู่แล้วก็มี True บอลไทยถ่ายทอดอยู่
ครับ
ก็ต้องรอเดี๋ยวคุณพี่มาดามแป้งเนี่ยเข้ามาดูก่อนว่าลิขส่งลิขสิทธิ์มันจะยังไงบ้างส่วนคู่ทุ่มหนึ่ง
เออ
เป็นราชบุรี เอฟ ซี เจอกับขอนแก่นยูไนเต็ด
โอ้โฮ
แล้วก็จะมีบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายด้วยนัดแรกนะฮะเป็นชานตงนะไทยไทยชานตงไทซานนะครับนะฮะหรือว่าไทหนานเนี่ยนะครับ
ครับ อา
ก็จะเจอกับคาวาซากิฟอนตาเล่
โอ้
นะครับของไทยนี่ยังอยู่ไหมล่วงหมดไปแล้วมั้ง
อืม
นะฮะ
ครับ
จำได้แล้วว่ามันยังอยู่ยังอะไรกันหรือเปล่า
โอ้
นะฮะ
ครับ
ส่วนคุณพี่หมักสียาวเด็กสร้างของผมเนี่ย
ครับ
ล่าสุดเนี่ยคือเขาบอกซัมเมอร์นี้ก็จะหมดสัญญากับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อย
อืม ครับผม
แล้วก็เซอร์แรดคลิฟเนี่ย แกมาบริหารแกก็